สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับรายการนักเต้น Reaction สวัสดีครับบอสครับ
นักเต้น reaction
สวัสดีครับโน่ครับ
สวัสดีค่ะเอิญค่ะ
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
ค่ะทุกคนทุกคลิปนะคะจะมีคอมเมนต์หนึ่งปักหมุดไว้นะคะทุกคนใครอยากแนะนำให้พวกเรา reaction วงไหนเนี่ยสามารถไปคอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
และกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พี่เอิญวันนี้ฮะอุ้ยอะไร
หุยฮะหุยฮะ
ฮูฮ่าฮ่าฮ่าฮู้
เดี๋ยวอะไร อันนี้รู้สึกมีคุณแฮะ
อืม
เขาคือใครอะอะไรอะวันนี้มีอะไรให้ดูอะ
BTS ป่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เราจะมาดูโซโล่จีมินที่อยู่วง BTS
โอ้
เขาออกเพลงมา
อู้ Set Me Free เหรอ
ใช่ชื่อเพลง
ชื่อ เพลง
Set Me Free
เอาไว้เลย
เออ Set Me Free
ที่เพิ่งดูไปครั้งที่แล้วแต่อนาคตทไว้ใช่
อ๋อ
ปล่อยมาใกล้ๆกัน
เออตกใจหมดเลย
ตัวใจคิดว่าดูไปแล้ว
เส้นมีอ่ะเออ
อันนั้นก็ Set Me Free ใช่อันนี้
เออ
Set Me Free Part 2
ทำไมต้อง part 2
เออ
ไปอ่านมาเขาบอกว่ามันเคยมี Set Me Free ของชูก้าไปแล้วชูก้า BTS ที่เป็นสมาชิกเป็น member BTS เหมือนกัน
อ่า
เขาเคยออกเพลงมาแต่ว่าเพลงนั้นอ่ะมันเล่าเกี่ยวกับอดีตอะไรเงี้ยเรื่องราวในอดีตนี้แต่วันนี้เขาแบบ part 2 ก็คือเหมือนต่อจากอันนั้น
อุ
อ๋
แต่เป็นจีมินใช่ต่อว่าแบบ
้ย โอ้ย
อ
ก้าวข้ามผ่านความรู้สึกต่างๆไปได้อะไรอย่างนี้
แต่ชื่อเพลงเดียวกันแต่คนละทำนองคนละ
ใช่ชื่อ Set Me Free เหมือนกันแต่คนละเพลงใ
อ่
อ๋
ช่
า
อ
ย่า
เฮ้ยจะออกมาแนวไหนเนี่ยวะเนี่ย
อันนี้เหมือนจะปล่อยก่อนอัลบั้มเต็มเห็นว่าเหมือนจะมีอัลบั้มหรือเปล่ามาเริ่ม
โอ้
Set Me Free
บิ๊กฮิตอุ้ยไม่ได้ดูนานแล้วนะบิ๊กฮิต
Big Hit ดังไปไหมอะ
โอ้ ดีดีดีนั่นแหละนั่นแหละ
ซิ่ง
เฮียเหมือนเมกาโคเลย
ใช้แบบ DANCER อลังการมาก
ขนลุกเลยอะ
แล้ว โว
โอ้โห้ ซอมบี้หมดอะ
ดูยิ่งใหญ่จังวะ
เนาะ feel เหมือนเพลงนึกถึงเพลง On อะที่ใช้ DANCER เยอะ
อ่าใช่ปะ
ใช่
โหเล่นมุมกล้องด้วย
เสียง
โอ้โห
เอ๊ะฉันไม่เคยอยู่
โอ้
ว้าวเลิศ
โห feeling โอ้ย background สวยมาก
โคตรแบบ
เฮ้ยเดิน
โอ้
อ่า
เดินเข้าไปในความคิดปะ
เขาวงกต
อ๋อเขาวงกต
เฮ้ยปิดออกมาตอนไหนวะ
เชดลูกแกมีนา
เพลง
โอ้โหเสียงแค่เสียงก็นั่นแล้ว
จริง
โอ้โหอารมณ์ล้วน
เอ
เพลงดูฮึกเหิมอ่ะ
เนาะ
อื้อหือ
inner แบบ
โอ้โห
ส่งผ่านร่างกาย
อู้
เอ้ย
ไง
อุ้ย ไฟเก็บบีดด้วยเมื่อกี้
โอ
ว้าว้ เขา paint หรือว่ามันเป็นเสื้อเขาอะ
น่าจะเสื้อ
น่าจะเพนนะ
เอ้ย paint
เพน
paint
paint เออ
เย
โคตรเท่อะ
ดักอัพอะ
โอ้โห
ใช่
แล้วดูหรอกแล้วศิลปินอยู่ตรงนี้แล้วเหรอภาพมุกโอ้โหเล่นดีโอ้โห
ภาพสวยมาก
โอ้ภาพโอ้
อุ้ ย
Look at me now
เขาชี้แบบ
ไม่เหมือนแบบว่าโดนจองจำอ่ะ
ใช่เขา feel เหมือนว่าแบบ
มองมาที่ฉันเนี่ย
ถูกเย้ยหยันอะ แบบ
โหแม่งแบบว่าโคตรกดดันอ่ะ
พัด DANCER แบบเลิศมาก
แต่ในอารมณ์ล้วนๆแหละฮะแต่ไม่ได้ยากนะ
อุ้ยเขาเก็บนี้ด้วยอ่ะฮู้ฮู้อ่ะ เห็นนะ
อืม
โอ้โหเก็บทุกบีท
โอ้โห
เสียง
โห DANCER ก็อัดอันที่หมายแบบว่า
จริง
นี่เหมือนเวนอม
อู้
โอ้
ว้า
โอ้
ภาพสวย
เรานึกว่าโยนเมื่อกี้ โยนแล้ว slow motion อุ้ยโอ้
เฮ้ย
สีขาว
จบเหรอ
ไม่ใช่สีขาว
อันนี้รอยสักจริงใช่ไหม
น่าจะ
ไอ้เหี้ยต้องมีภาคสาม
เอ๊ะ สุดมาก
คนลุกเลยอ่ะ
เฟี้ยว
เดี๋ยวคนเสื้อขาวนี่คือคนเดียวกันป่ะ
จริง คนเดียวกันค่ะเขาตัดภาพแบบว่าลงมาแล้วเปลี่ยนชุดไง
จีมิน ชอบแบบมันดิบดีอะ
เฮ้ยเขาตัด
ใช่
เพลงมันดิบแบบ
ภาพใช่ป่ะตัด
เขาคัดเขาคัดเขาคัดหนูเห็น
ใช่ใช่
โอ้น่าจะถอดไม่ทันนะ
แต่มันเซอร์ไพรส์ใช่ไหมล่ะมันเซอร์ไพรส์มาก
คือแบบว่าเฮ้ยมาได้ไงอ่ะแล้วแบบว่า คือ
DANCER จะดึงเสื้อออกไปด้วยเมื่อกี้ที่เอาลงมาปุ๊บถอดเสื้อให้อะ
เออ แบบมัน
คัดแหละ
คัดค่ะ
เป็นอะไรที่แบบว่าพอดูแล้วอึดอัดอ่ะแต่ดูแบบว่าโอ้โหแบบ DANCER แม่งก็ทำได้โคตรดีท่าเต้นไม่ได้ยากนะครับท่าเต้นไม่ได้ยากแต่เน้นเกี่ยวเรื่อง
อืม
กล้ามเนื้อ
ไม่มันมีเขาเรียกว่าท่าเต้นซ้ำสี่จังหวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต่เรื่องdynamic
เดือดมาก
น้ำหนักอะคือเขาใช้สุดอยู่แล้วแต่สิ่งที่ชอบก็คือเกี่ยวเรื่องเขาเรียกว่า
ภาพ
อารมณ์อะ ภาพและอารมณ์คือเขาสื่อได้ออกมาแบบมันถึงมากจริงๆอะ
ใช่ อืม
ครั้งแรกดูโคตรอลังการอ่ะเนาะ
ใช่หนูติดตามภาพนั้นมากเลยที่เป็นอย่างเงี้ยที่
ใช่
วงกต
มันเดินในเขาวงกตอะ
วงกตอ่า
พี่ยังคิดว่าเอ้ยเขาทำเนี้ยเสร็จแล้วเอาเดินเข้าไปด้วยแบบเฮ้ยแม่งแบบ
แบบโห สุดยอด ภาพสวยมาก
สวยสวยเยี่ยมจริงๆนะครับ5 6 7 8 เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมจริง
จริงๆคือเซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์แบบว่าคาดไม่ถึงว่าเฮ้ยมันเป็นแบบเนี้ย
จริง
practice มีแล้วใช่ไหม
ๆมีแล้วค่ะ
ไม่อยากดู
โอ้จะเป็นยังไงวะ
จัดไป
เออเนาะ
ไปดูกัน
โอเคเดี๋ยวเราไปพบกันเลยครับในช่วง ReCap
ลี่
ReCap